พบกันนะคะช่องแม่ตุ๋ยคุยให้ฟังนะคะ วันนี้สวัสดีรอบห้องนะคะสำหรับกัลยาณมิตรเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและญาติที่เข้ามาชมนะคะ ถ้ากดไลค์กดแชร์ได้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้แบบเจอกันบ่อยๆนะคะ วันนี้มาพูดเรื่องความรักทุกคนก็มีความรัก เพราะฉะนั้นในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ ข้าวของแพงบางครั้ง บางครอบครัวก็อาจจะแบบเจอปัญหาเยอะแยะมากมายเราก็สร้างกำลังใจกันประคองจิตใจกันดูแลความรักซึ่งกันและกันนะคะ อาอารมณ์อาอาจจะมีบ้างหงุดหงิดเพราะว่ารายได้อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมที่เคยได้เราก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนโลก วิกฤตอันเนี้ยให้มัน ได้แบบอยู่ได้กับวิกฤตที่มันเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลเอาใจใส่กันความรักไม่ว่าการพูดจากันความมีน้ำใจการดูแล อ่าแล้วก็ การอยู่รอดได้อย่างไรไม่ให้ให้ใครเป็นแบบ อ่าห่วงหรือเป็นกังวลหรือเป็นภาระกับใครๆได้เราฝึกสร้างนิสัยเราเองบางครั้งอาจจะฝืนฝืนใจจะได้ตามใจจะเสียอย่างที่เขาว่าบางครั้งไม่อยากจะแบบอ่าทำอะไรตัวแบบนี้แบบนู้นแบบนั้นอาจจะฝืนพอฝืนมันก็จะได้สิ่งที่ดีๆมาเนาะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีความรักพูดจาดีต่อกันไม่พ่อแม่ลูกหรือใครๆที่ไม่เคยแสดงความรักกอดกันหรืออ่าสัมผัสกันก็ใช้ได้นะคะมีผลเพราะว่าการสัมผัส การอ่ากอดหรือส่งต่อความรักทำให้เราเนี่ย ดูแลคือเหมือนทำให้สภาพจิตใจเราเนี่ยปลื้มเพราะว่าใจนี้สำคัญที่สุดนะคะพอมีอะไรมากระทบใจไปก่อนเลยทุกๆอย่างบางคนนะเพราะว่าบอกว่าเป็นมะเร็งเท่านั้นใจไปแล้วถ้าใจไม่สู้แต่บางคนเป็นมะเร็งใจสู้อยู่ได้เป็นสิบสิบยี่สิบปีก็มีอยู่ได้ยาวเลยแต่บางคนพอ คุยเรื่องว่าโอ๊ยเป็นนู่นเป็นนี่ปั๊บจิตใจทำใจไม่ได้ไปเร็วก็มีนะคะเพราะฉะนั้น เวลาเราไม่รู้ว่าวันนี้พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นให้ความรักความห่วงใยกันใช้คำพูดดีๆต่อกันอะไรที่มีอะไรกระทบกระทั่งกันมีอะไรที่โมโหหงุดหงิดต้องปรับอารมณ์อย่างรวดเร็วนะคะอยากขอไม่ใช่ว่าสอนใครนะคะสอนตัวเองด้วยนะคะว่าบางครั้งมันอาจจะมีเนาะวิกฤตเศรษฐกิจอันนู่นไอ้นี่แพง พูดจาพูดคุยกันบางครั้งเรื่องไม่เป็นเรื่องก็อาจจะมาหงุดหงิดใส่กันเพราะฉะนั้นพูดจาดีๆต่อกันให้คิดว่าวันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นให้ความรักกันไว้นะดีนะคะฝากทุกๆคนนะคะรักกันเยอะๆนะคะพูดจากันดีๆนะคะขอบคุณค่ะที่มารับชมทุกๆวันค่ะ